안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ SM New GG หรือว่า Hearts2Hearts ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะใช่ชื่อนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ Hearts2Hearts Heart to Heart แฟนๆเนี่ยเรียกแซวไปแล้วว่าเด็กๆใจถึงใจนะครับในตอนนี้เขามีการลุ้นๆกันยังคงมีลุ้นอยู่เรื่อยๆ เพราะว่า line up เนี่ยยังไม่ได้คอนเฟิร์มชัดเจนว่าจะเป็นใครชื่ออะไร เพราะ SM ยังไม่ได้ประกาศออกมามีเพียงแค่คลิปเปิดตัวใน SM Town เท่านั้น หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าน่าจะมีเด็กไทยแหละที่ชื่อ SHERLISA นะครับได้เดบิวต์แต่บางส่วนก็บอกว่าน้องเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เดบิวต์แล้วนะ ก็ยังเถียงกันอยู่จนถึงในตอนนี้ แล้วก็มีคนบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยดูเหมือน SHERLISA มากเลยแต่ใช่ SHERLISA จริงๆหรือเปล่าจะเป็นคนไทยจริงๆไหม บางคนก็บอกว่าคนที่บอกชื่อหรือปักชื่อเป็น SHERLISA นั้นไม่ใช่ SHERLISA นะครับเป็นคนอื่นไปอีกก็บอกเถียงกันไปเถียงกันมา บางส่วนเนี่ยอยากให้มีเด็กไทยในวงและก็อยากให้มีเด็กไทยที่เป็นผู้หญิงเดบิวต์กับทาง SM Entertainment บ้าง และก็เชียร์ให้เป็น SHERLISA กันสุดๆเลย แต่บางส่วนก็ปักธงฟันธงไปแล้วว่าไม่ใช่แน่นอน SHERLISA ไม่ได้เดบิวต์กับวงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงกันแน่นะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าคนนี้คือ SHERLISA จริง ๆ หรือเปล่า และคิดว่า SM นั้นจะเดบิวต์เด็กไทยในวง New GG ไหม แต่จากที่ดูตามโซเชียลต่างๆ เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเป็น SHERLISA แล้วก็มีน้องได้เดบิวต์ในวงนี้แน่นอน ใจเราเนี่ยก็แอบเชียร์ว่าอยากให้มีนะครับอยากให้ได้เดบิวต์กับ New GG ของ SM Entertainment เหมือนกัน และทุกคนล่ะคิดยังไงบ้าง คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ เชียร์กันไหมอยากให้มีหรือเปล่าคิดว่าใช่ไหม อย่าลืมเม้นต์มาที่ใต้คลิปนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ